งจะมีการปรับเปลี่ยน position อย่างไรแบบไหน ตอบรับข่าวรวมพรรคผสมไปสิบกว่าพรรคในวันนี้นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีพี่ม่อนนะแล้วก็สวัสดีนักลงทุน ที่เคารพรักทุกท่านครับ
อ่า เอ๊ะเวลาเขาขึ้นแท่นสภาเขาเรียกว่าอะไรพี่จำไม่ได้ ถ้าอะไรนะเวลาเขาขึ้นผู้ทรงเกียรติด้วยค่ะ
<laughs>
อ่าสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติครับ ผมขอรายงานตัวครับ โอเคอ่ะ กำนันมาแล้วกำนันให้เลือกตั้งหรือเปล่า
ก็ณตอนนี้เนี่ยนะฮะด้วย
เออ
ถ้าถามว่าณตอนนี้ทำอย่างไร
กำนันรออีกสี่ปีข้างหน้ากำนันใจเย็นนะเดี๋ยวกำนันโหวตใหม่ก็ได้
<laughs> ช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายๆนะตลาดเนี่ยก็มีดีดขึ้นมา
เอาให้แลนสไลเดอร์ จ้าจ้าจ้า
ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนี้
ครับผม
จะสามารถ ทำให้เปลี่ยนแนวโน้มได้หรือไม่เพราะณช่วงเดือนเศษๆที่ผ่านมาทุกๆครั้งที่มี นะฮะข่าวว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ทุกๆครั้งที่จะถึงวันโหวตนายกหุ้นก็มักจะขึ้นมาตอบรับข่าวเชิงบวก
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นณตอนนี้ต้องดูว่า
ค่ะถ้า
บวกแรงพอหรือไม่ นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเองกำนันพร้อมที่จะกราบลาฝั่ง short หรือยังครับ
ก็ผมมองอย่างนี้ฮะ
หรือ กำนันก็ยังถือ short ต่อไป
เอ่อ มองจุดนี้เป็นจุดสำคัญเลย นะครับก็คือ
ค่ะ
บริเวณเก้าร้อยสามสิบแปดจุด ระหว่างวันเนี่ยมีไปทำไฮที่เก้าร้อยสามสิบเก้า แต่สุดท้ายถ้าจะเอาให้ดูแล้ว สะเด็ดน้ำ ก็ต้องดูปิดสิ้นวัน ว่าจะสามารถยืนเหนือเก้าร้อยสามสิบแปดจุดได้หรือไม่ ขาช็อต
ช็อต
เราถึงจะ ยอมแพ้ครับ
ยอมกราบลาพ่อแม่พี่น้องเก้าสามแปดนี่ละ
ครับ
โอเค แต่อย่างนั้นเองพี่จะต้อง ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจจนถึงเวลาไหน
สิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่เพื่อการโฆษณาแต่ต้องดูนะจบสิ้นวันแล้วก็
ค่ะ
ดูผลลัพธ์วันพรุ่งนี้ด้วย นะครับว่าจะสามารถที่จะ ตั้งรัฐบาลได้จริงหรือไม่นายก จะได้หรือไม่แล้วถ้ามันประกอบกับนะวันนี้เนี่ยมันสามารถเบรกเหนือเก้าสามแปด นะครับพรุ่งนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นวันที่เราเปิดลองแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ต้องบอกว่า เอ่อใน time frame weekly ในภาพใหญ่ นะครับ เอ่อ สิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อวีคที่แล้วนะครับ เขาดันปิดต่ำกว่า เก้าสี่ห้า ลงมาทางด้านล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะในภาพวีคมันเป็นภาพที่ไม่ดีสักเท่าไหร่
อืม
แต่เนื่องจากว่า daily เนี่ยนะฮะ ถ้าเขาเบรกขึ้นมาได้นะ ลองได้ไหม ลองได้ แต่ก็อาจจะต้องเทรดด้วยจำนวนน้อยๆนะครับ อย่าเทรดเยอะ เพราะโดยภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ
อืมครับพ่อแม่พี่น้องอ่าถึงอย่างไรก็เรามีระยะเวลาในการเปลี่ยนแปลงไป time frame week time frame วันนี้ก็รอดู เก้าสามแปด time frame week ก็ใช้วิจารณญาณการติดตามนะคะ มีนักทุนรู้สึกเสียวๆ กำนันพูดเหมือนหมอชลน่านที่กำลังลาออกหรือเปล่าครับ
<laughs>
มาแบบสสโอเคกำนันก็จะกราบลาคน short นะฮะกราบเรามาไม่ได้ไทยก็
<laughs>
เราจะเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญใน time frame week อีกครั้งหนึ่งนะครับ
<chuckles>
เก้าสี่ห้าใช่ไหม time frame week อะคุณจุ้ย
เอ่อ ใน time frame weekly เนี่ยนะครับ เอ่อ จุดเปลี่ยนคือหลังจากหลุด เก้าสี่ห้า เนี่ย มองมองไม่ดี
ค่ะ
แต่จะดีได้นะฮะ ต้องกลับไปยืนเหนือ เก้าสี่เจ็ด ครับผม
อ่าได้ค่ะเราต้องรอกันต่อไปนะฮะเก้าสี่เจ็ดถ้ายืน time frame week นะคะอ่าได้เลยกำนันสู้ต่อไปอย่าถอย short ต่อ ฝั่ง YouTube แปดร้อยห้าสิบคนกับเจ็ดร้อยห้าสิบห้าอ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะกราบลากันแล้วอ่าทำไงกันดีอ่ากดสั่งลากดไลค์กดร้องไห้ให้คุณจุ้ยหน่อยสิกดสั่งลาจะไปทำหน้าที่ที่ชัดเจนตรงๆอย่าเพิ่งขึ้นลงมาก่อนทุนบอกอย่าเพิ่งขึ้นลงมาก่อนมีอีกท่านหนึ่งกลัวจงกลัวต่อไปเพื่อที่จะได้ขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วแต่นักทุนอ่ะช่วยกดสั่งลาฝั่ง short หน่อยสิถ้าใครอยากให้ตลาดขึ้นกดสั่งลาฝั่ง short หน่อยได้ค่ะประมาณนี้ส่วนทองคำค่ะคุณจุ้ยค่ะ
เอ่อ สำหรับทองคำ
อ่ะแล้วแล้วแล้วอ๋อ
ก็
short short ไม่มีอะไรละจบละทองคำ
สำหรับทองคำเนี่ยต้องบอกสถานการณ์เนี่ยยังไม่เปลี่ยนครับผม สถานการณ์เนี่ยยังคงคล้ายๆเดิมนะครับ แล้วก็พฤติกรรมของ เอส พี ดี อาร์ ก็ยังคงไม่เปลี่ยน ถึงแม้ว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยจะเน็ตซื้อเข้ามาบ้างประมาณสักสองตัน
ค่ะ
แต่โดยภาพรวมแล้วยังคงเป็นลักษณะของการ rebound แล้วก็ขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางเดิมของเราเนี่ยจึงยังคงอยู่คือ short stop หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญ ส่วนใครนะฮะที่บอกว่าอยากจะเทรดเล่นสั้น time frame หนึ่งชั่วโมง มีโซนแนวต้าน หนึ่งแปดเก้าศูนย์ หนึ่งแปดเก้าหก และ
ค่ะ
จุด take profit หนึ่งแปดแปดสี่ ไปจนถึงหนึ่งแปดเจ็ดแปด
อืม
แต่วันนี้
ค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ ไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้านะฮะตามกรอบที่เราให้ไว้ครับ
ค่ะ ครับอ่าต่อไปค่าเงินดอลลาร์บาทค่ะ
ดอลลาร์บาทนะสำหรับวันนี้ ก็ มีลักษณะของการย่อก็คือแข็งค่า ลงมาบ้าง นะครับ จุดชี้วัดที่สำคัญเลยณตอนนี้ สำหรับขาลอง คือ สามสิบห้า บาทถ้วนจำง่ายๆนะครับ ถ้าหลุด สามสิบห้า ขาลอง ถือเป็นโอกาส take profit และใครที่บอกว่ารอที่จะเปิด short ก็รอหลุด สามสิบห้า ครับ แต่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  short เบาๆหน่อยละกัน เพราะภาพใน time frame weekly เนี่ยยังไม่เปลี่ยน ยังคงเป็นภาพของการอ่อนค่าครับ
โอเคอ่าต่อไป แหมเหมือนเซ็ตเลยค่าเงินดอลลาร์เยนค่ะ
ดอลลาร์เยนเมื่อวันเออเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพฤหัสศุกร์มีลักษณะการย่อลงมา แข็งค่ามาบ้าง แต่วันนี้ก็ดีดกลับล่าสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดหกสาม ก็ยังคงอยู่ขา long ต่อไป stop ของดอลลาร์เยนอยู่ที่ หนึ่งสี่หนึ่งจุดเจ็ดห้า และ มี trailing stop ที่ หนึ่งสี่ห้า ถ้วนครับผม
อ่าค่าเงินยูโรดอลลาร์ค่ะ
สำหรับยูโรนะฮะวันนี้เนี่ยนะฮะเอ่อมีเด้งมาบ้าง ล่าสุด หนึ่งจุดศูนย์แปดเก้าห้า แต่เราก็ยังคงอยู่ฝั่ง short และมี
ค่ะ
stop อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเจ็ดเก้า
อืมค่ะ อ่าทีนี้ขอกะทิกะทินิดหนึ่งนะฮะ หุ้น long สองตัว หุ้น short สองตัว ที่
อืม
เลือกมาแบบครีมครีมนะ อย่าเยอะนะ
เอ่อถ้าถ้าตัว long เนี่ยนะฮะถ้าตัว long เนี่ย อืม มันมันมี ซี บี จี เนี่ย มันโอเคอยู่แล้ว
โอเค
อ่า ซี บีจี
อ่ะ
หนึ่งตัว
ตัวครีมครีมนะอืม
เอ็ม ที ซี
ค่ะ
ซี เค พี
เฮ้ยทำไมเยอะ
ที่ยังอยู่โซนทางด้านล่างนะ แต่ ซี บีจี
ค่ะค่ะ
เนี่ยไปไปไปสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็
ค่ะ
ความเสี่ยงก็จะสูง เมื่อเทียบกับ สองตัว ซี เค พี เอ็ม ที ซี
อ่าค่ะ
ครับ ส่วนตัว
และ
short ตัว short มี เค ที บี นะฮะ stop นะ ยี่สิบบาทสามสิบ
โดนแล้วล่ะ <laughs>
ยี่สิบบาทสามสิบครับ
ตอนนี้เท่าไหร่คะ
สิบเก้าหกศูนย์
โอเค อ่า
นะครับ
ต่อไป
ก็ก็มีแค่นี้ถ้าเป็นตัว short ครับ
อ่ามีตัวเดียวเนาะอืม
ใช่
อ่ะ ขันมาให้แล้วนะคะนักลงทุนฝั่ง long ก็ ซี บี จี อ่ายังดูดีนะแต่อยู่บนส่วนตัวล่างเริ่มแล้วนะฮะ เอ็ม ที ซี ซี เค พี Power อ่ะเริ่มที่จะ short เอ้ยขอโทษค่ะเริ่มที่จะ long โอเคโอ้เมยเจ้าตลาดทำปิดเก้าสี่ศูนย์โชว์หน่อยครับ please น่าจะเป็นคน long มานะฮะ อ่าแล้วก็มีหลายท่านกดสั่งลาให้แล้วนะฝั่ง short อีกท่านหนึ่งบอกระวังนะเดี๋ยวมีป้ายเราไม่เอาจุดๆๆอ่ะ ไม่เหนื่อยเหรอฮะยกป้ายมาทุกยุคทุกสมัยเนี้ยเหนื่อยมั้งสิ ยกมาตั้งแต่ลูกยังไม่คลอดจนลูกคลอดโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว โอเค <laughs> หมดละ ประมาณนี้อ่าเจอกันวันพุธนะฮะ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ
ค่ะ โอเคอ่ะก็ไปปฏิบัติหน้าที่ให้ดี จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เจออะไรนะ <laughs> ต่อกัน ขอบคุณค่ะคุณจุ๋ย
ครับผม
โอ้สนุกมากเลยนะคุณจุ๋ยอ่ะ ก็คนฝั่ง short อย่าลืมนะฮะคุณจุ๋ยบอกว่าถ้ายืนเก้าสามแปดระยะสั้น time frame day ก็ต้อง stop ฝั่ง day ส่วนทางด้าน ใครที่อยากสู้ตาย time frame week เก้าสี่ห้า เก้าสี่เจ็ดนั่นเองนะทุกในส่วนของ ตัว ทีเฟกค่ะ